ประวัติความเป็นมากรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง กรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง จัดตั้งตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ สองสิบสองทับสองห้าสองเจ็ด ลงวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยมีความเป็นมาตามลำดับดังนี้ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้จัดตั้งเป็นชุดควบคุมทหารพรานที่ สี่หนึ่งห้าสี่ มีที่ตั้งอยู่กองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบห้า ค่ายพระยารัชดานุประดิษฐ์ ตำบลลำพูรา อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง โดยมีพันโทประยุทธ์ทัพเจริญ เป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบห้า และเป็นผู้บังคับกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง อีกหนึ่งตำแหน่ง และมีการจัดตั้งหน่วยทหารพรานใหม่ เป็นกรมอาสาสมัครทหารพรานที่ สี่หนึ่งห้าสี่ โดยรวบรวมกองร้อยทหารพรานต่างๆ มาจัดดังนี้ มี สี่ กองร้อยทหารพรานในสังกัดเดิมของชุดควบคุมทหารพรานที่ สี่หนึ่งห้าสี่ หนึ่ง กองร้อยทหารพรานจากอำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ สอง กองร้อยทหารพรานจากอำเภอละงู กิ่งอำเภอมะนัง จังหวัดสตูล คือกองร้อยทหารพรานที่ สี่ศูนย์หก และ สี่ศูนย์เจ็ด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พันโทประยุทธ์ อินทรประสิทธิ์ เป็นผู้บังคับหน่วยทหารพราน เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เปลี่ยนนามหน่วยใหม่เป็นกรมอาสาสมัครทหารพรานจู่โจมที่ สี่หนึ่งห้าสี่ โดยมีพันโทพงศักดิ์เอกบรรณสิงห์ เป็นผู้บังคับหน่วย และได้ย้ายที่ตั้งจากบ้านลำพูรา ตำบลลำพูรา อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง เข้ามาอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์เขาช่อง ตำบลช่อง อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง และหน่วยได้ยึดถือเอาวันที่ หนึ่ง เมษายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนากรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง จู่โจม เป็นต้นมา เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้เปลี่ยนชื่อหน่วยใหม่เป็นกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง จู่โจม มีจำนวน เจ็ด กองร้อยทหารพราน และ หนึ่ง หมู่ทหารพรานหญิง โดยมีพันเอกประยุทธ์อินทรประสิทธิ์ เป็นผู้บังคับหน่วยทหารพรานอีกครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มีพันเอกพงศักดิ์เอกบรรณสิงห์เป็นผู้บังคับหน่วยทหารพราน เจ้าของคติพจน์ที่ว่าไม่เป็นรองใคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีพันเอกปรีดาพิบูลศักดิ์เป็นผู้บังคับหน่วยทหารพราน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีพันเอกฟ้อยรักเรืองเป็นผู้บังคับหน่วยทหารพราน เจ้าของคำพูดที่ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้อย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พันเอกเจิดพบสุข เป็นผู้บังคับหน่วยทหารพราน เอกลักษณ์การแต่งกาย เครื่องแบบชุดฝึกสีดำหมวกปีก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีพันเอกเบญจรงค์เจริญพร เป็นผู้บังคับหน่วยทหารพราน เจ้าของคติพจน์ที่ว่า ข้าจะรักเกียรติทหารพรานจู่โจม จากวันนั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงวันนี้ นับเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป แต่ในใจของกำลังพลทุกคน รวมถึงอดีตผู้บังคับบัญชาทุกท่าน ซึ่งได้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่โดยไม่เกรงกลัวศัตรู และภัยอันตรายใดๆ ในใจยังคงมีคำว่าทหารพรานที่ สี่สิบสอง จู่โจมอยู่เสมอ จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สถานการณ์ก่อเหตุร้ายรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น ทำให้สถานที่ราชการ บุคลากร เจ้าหน้าที่ของรัฐในพื้นที่ถูกทำร้าย เป็นเหตุให้ไม่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขกองทัพบกได้อนุมัติจัดตั้งหน่วยและเพิ่มเติมกำลังทหารพราน โดยให้เปิดการบรรจุกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง แต่งตั้ง หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ ห้าสิบห้าทับสี่สิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีพันเอกเกรียงไกรศรีรักษ์เป็นผู้บังคับหน่วย มีที่ตั้งชั่วคราวอยู่ที่วัดท่าประดู่ ตำบลท่าประดู่ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา และได้รับการสมทบกำลังพลหมู่ทหารพรานหญิง หมวดทหารพรานหญิง จากกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน ห้า หมู่ โดยมีภารกิจเป็นหน่วยทหารพรานเชิงรับ ปฏิบัติงานในพื้นที่ อำเภอนาทวี อำเภอจะนะ อำเภอเทพา อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา หน่วยจึงได้ยึดถือเอาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนากรมทหารพรานที่สี่สิบสองเป็นต้นมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ย้ายที่ตั้งชั่วคราวจากวัดท่าประดู่ไปอยู่ที่แขวงการทางสะบ้าย้อยโดยมีพันเอกอภินันท์แจ่มแจ้งเป็นผู้บังคับหน่วย ต่อมาเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ย้ายที่ตั้งชั่วคราวจากแขวงการทางสะบ้าย้อยเข้าที่ตั้งณวัดสักขีตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเข้ารับผิดชอบพื้นที่อำเภอสายบุรีและอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีโดยมีพันเอกกฤษดาคงพันธ์เป็นผู้บังคับหน่วย เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เคลื่อนย้ายที่ตั้งชั่วคราวจากวัดสักขีตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีมาเข้าที่ตั้งแห่งใหม่ณวัดควนในตำบลควนอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีรับผิดชอบพื้นที่อำเภอยะริงอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีโดยมีพันเอกธีระศรีพงศ์เป็นผู้บังคับหน่วย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพันเอกสมคิดคงแข็งเป็นผู้บังคับหน่วยรับผิดชอบพื้นที่อำเภอมายอเพิ่มเติมอีกหนึ่งอำเภอในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีคติพจน์ที่ว่าอะไรก็ได้ที่ทำแล้วประชาชนมีความสุขพวกเราก็จะทำ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันมีพันเอกทายุสวนกูลเป็นผู้บังคับหน่วยรับผิดชอบพื้นที่สามอำเภอ อำเภอยะริง อำเภอปะนาเระ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ปฏิบัติการรบสงครามนอกแบบ สนับสนุนการรบตามแบบ และปฏิบัติภารกิจพิเศษ เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย